สวัสดีครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับพอดีเข้ามาในส่วนของตัวหลังบ้านนะครับ ระบบหลังบ้านเนาะเขาก็จะมีบอกนะครับว่าให้อัปเดต PHP นะครับอ้าวทำยังไงล่ะเนี่ย <laughs> มาดูวิธีการกันนะครับ บางท่านนะครับอาจจะไม่ได้เป็นแบบนี้เนาะแต่ว่าถ้าใครเป็นเหมือนผมนะครับ ขึ้นมาเหมือนผมนะก็มีวิธีการทำแบบนี้นะครับ ก็ไปที่อันนี้นะครับ ก็คืออันที่เราทำการติดตั้งตัว WordPress หรือว่าตัวเว็บไซต์ของเรานะครับ แล้วก็คลิกไปที่นี่นะครับ ถ้าใครใช้รักคอมนะครับ ก็จะหน้าตาเหมือนกันเนาะ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าไม่ใช่ของรักคอมนะครับ ก็อาจจะหน้าตารูปแบบเปลี่ยนไปนะครับ อ่ะ อันนี้ก็กดมาที่นี่นะครับ Control Panel เนาะ จากนั้นนะครับก็มาในส่วนของตัวโดเมนของเรานะครับ sale cosmetic dot com นะ แบบนี้นะ คลิกเข้าไปนะครับ เขาก็จะเปิดหน้านี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็ไปอีกที่นึงนะครับ ไปที่ Domain Setup นะครับ แบบนี้ จากนั้นนะครับก็มาเลือกเว็บไซต์ของเราอีกรอบหนึ่งนะครับ sale cosmetic dot com นะครับ แบบนี้ จากนั้นนะครับเขาก็จะมีบอกนะครับในส่วนของตัว PHP version นะครับ ตรงนี้เนาะให้เปลี่ยนเป็น เจ็ดจุดสาม นะครับ แบบนี้เลยเนาะ จากนั้นก็กด save นะครับ อ่ะ เรียบร้อยนะครับ PHP เอ่อ PHP version เรียบร้อยแล้วนะครับทำการปรับเปลี่ยนแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ เอ่อ เดี๋ยวเราจะมาดูที่หน้าเว็บของเรากันอีกทีหนึ่งเนาะ แล้วก็ทำการกด refresh ไปนะครับ แบบนี้ ตรงนี้นะครับบางทีเนี่ยพอแก้แล้วนะครับ อาจจะยังไม่หายนะครับ อาจจะต้องคอยสักแพ้สักพักหนึ่งนะครับ ให้ในส่วนของตัวเซิร์ฟเวอร์นะครับเขา refresh ใหม่เนาะ ก็ตรงนี้ก็จะหายไปนะครับ อ่ะ ลอง refresh ดูนะครับ อีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ unavailable นะครับ ก็ไม่เป็นไรไม่ต้องตกไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะว่าในส่วนของการเปลี่ยน เอ่อของ PHP version นะครับ อาจจะมีระยะเวลาในการปรับเปลี่ยนแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราก็กลับมาดูที่หน้าของเราอีกรอบหนึ่งครับ อ่ะ เรียบร้อยนะครับ มาแล้วเนาะ แล้วก็ไม่มี error เตือนแล้วนะครับ โอเค แบบนี้นะครับ ใช้ได้เนาะ จากนั้นนะครับ อีกอันนึงนะครับ อันนี้เดี๋ยวในส่วนของตัวอัปเดต PHP version นะครับ ผมก็แยกไว้เป็นวิดีโอหนึ่งเลยแล้วกันเนาะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือตอนนี้เว็บมันขึ้นไม่ปลอดภัยนะครับ จริงๆแล้วของเราเนี่ยสามารถติดตั้งตัว เอส เอส แอล ฟรีได้นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามีวิธีการปรับตั้งยังไงนะครับ ในวิดีโอต่อไปเนาะ สำหรับวิดีโอนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ